สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy ในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่ต้องบอกเลยว่าสุดพิเศษมากๆ เป็นคลิปเนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์นั่นเองครับ ซึ่งในวันนี้ผมนั้นอยากจะพาเพื่อนๆทุกคน ไปดูคู่รักแห่งจักรวาลหนัง MCU ว่าแต่ละคู่นั้นเขาเป็นยังไงกันบ้าง ใน 14 คู่รักแห่งจักรวาลหนัง Marvel Cinematic Universe หลังชมคลิปนี้จบแล้วโมเมนต์ไหนตรงใจเพื่อนๆ ที่กำลังมีคู่รักแบบนี้อยู่ คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับ แต่ห้ามชวนกันกินน้ำมะพร้าวล่ะ เริ่มกันกับคู่แรกเลยครับ ปีเตอร์ปาร์เกอร์และลิส คู่นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรักในวัยเรียนครับ ที่เพื่อนๆหลายคนนั้นต้องประสบพบเจอกับตัวเองมาบ้างล่ะ กับการที่ตกหลุมรักสาวฮอตที่สุดในโรงเรียน ซึ่งต้องบอกเลยว่าปีเตอร์ของเรานั้นก็เฉิมใช้ได้เลยครับ แต่ก็แน่นอนว่าในช่วงนั้นที่ไอ้หนุ่มแมงมุมคนนี้ผิดหวังกับการเป็นฮีโร่เขาก็ได้รวบรวมความกล้า บอกรักเธอคนนี้ไปในที่สุด
ฉันชอบเธอ
ฉันรู้
แต่ทว่าลิสนั้นรู้ดีครับ เพราะว่าปีเตอร์เป็นคนที่เก็บความลับเรื่องความรักไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์มากกว่านั้น คือพ่อของเธอคนนี้เป็นขาโหดคู่ปรับของปีเตอร์ปาร์เกอร์หรือสไปเดอร์แมนนั่นเองครับมาต่อกันกับคู่ที่ 2 ปีเตอร์และ MJ ด้วยเหตุที่ปีเตอร์นั้นไม่สามารถบริหารความรักกับการเป็นฮีโร่ได้ดีนัก รักแรกของเขาจึงต้องพังลงไปครับทำให้ปีเตอร์ได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของเขาอีกครั้ง เธอคนนี้ชื่อมิเชล หรือ MJ ครับ หญิงเก่งที่คอยดูปีเตอร์อยู่ห่างๆ ซึ่งภายหลังปีเตอร์ก็ได้ปิ๊งเธอคนนี้เข้าเต็มเป่า หาจังหวะบอกรักตามสูตรของเขาเหมือนเดิม ทว่าเธอคนนี้ดันรู้ว่าปีเตอร์นั้นเป็นสไปเดอร์แมนแบบที่แค่ว่าสงสัยนะครับ จนสุดท้ายแล้วชนวนตรงนี้แหละทำให้ทั้งคู่นั้นได้รักกัน รอดูกันต่อไปในภาค 3 ครับ ว่าปีเตอร์นั้นจะมีคนใหม่ไหม มือใหม่ทั้งคู่ก็อย่างนี้แหละครับ ดูเคอะเขินกันทีเดียวเชียว ได้น้ำมะพร้าวสักแก้ว น่าจะสนิทกันกว่านี้นะครับสกอตแลงและโฮปแวนไดคู่นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่หูคู่รักคู่ลุยฮีโร่ตัวจิ๋ว Ant-Man and the Wasp นั่นเองครับ หลังจากที่สกอตนั้นได้โอกาสในการเข้ามาเป็นแอนท์แมนสกอตก็ได้เข้าทางพ่อ จีบลูกสาวของดรแฮงค์พิมอยู่ไกลๆ แน่นอนว่าตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอกนะครับ จริงไหม
สกอต
ครับ
ไอ้จอมกะล่อน
ใช่เลย
หลังจากนั้นครับทั้งคู่ก็ได้รักกัน แม้ว่าจะมีปัญหาผิดใจกันอยู่บ้าง แต่ก็เป็นสีสันให้ชีวิตรักของทั้งคู่นั่นเองครับด็อกเตอร์สเตรนจ์และด็อกเตอร์พาร์เมอร์คู่นี้ไม่เชิงว่าเป็นแฟนกันซะทีเดียวหรอกนะครับ เพราะว่าจุดพลิกผันของด็อกเตอร์สเตรนจ์นั้นค่อนข้างที่จะสุดโต่งอยู่เหมือนกันครับ แต่ทว่าด็อกเตอร์พาร์เมอร์ก็ยังคงอยู่ดูแลและ take care เสมอ แม้ว่าเธอนั้นจะไม่มีสถานะ เพราะในช่วงแรกๆนั้นด็อกเตอร์สเตรนจ์หมกมุ่นกับการรักษาตัวเอง จนโงหัวไม่ขึ้น ไม่สนใจใคร หรือสิ่งใด แม้คนที่ห่วงใยเขา เขายังผลักไสจนถึงตอนที่ด็อกเตอร์สเตรนจ์ได้พบเส้นทางใหม่ ทั้งคู่ได้หวนมาเจอกันทว่าการจะมีความรักมันก็ยากขึ้นแล้วครับ กับการที่เขาอยู่ในตำแหน่งจอมเวทสูงสุด หากใครที่มีเพื่อนที่ดีขนาดนี้เหมือนกับด็อกเตอร์พาเมอร์ควรรักษาเอาไว้ให้ดีๆเลยนะครับ แครอลแดนเวอร์และผู้พันเจมส์โรสคู่นี้ต้องบอกเลยว่าผมน่าจะเชียร์สุดแล้วครับกับการที่เราจะได้เห็นทั้งสองนั้นลงเอยกันแม้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นยังไม่มีอะไรให้ตีความมากนักแต่ทว่าเพียงแค่ฉากนี้ฉากเดียวมันก็พอที่จะทำให้เราได้รู้แล้วว่าทั้งสองนั้นอาจจะมี something กันก็เป็นได้ผมว่านะถ้าเอาน้ำมะพร้าวสาดทั้งคู่น่าจะได้เรื่องอยู่นะครับแฮปปี้และป้าเมย์ความรักของคู่นี้มันน่าจะเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ที่พวกเขาได้ blip กลับมาทั้งแฮปปี้และป้าเมย์เริ่มจูจียอดกันไปมาเป็น puppy love ในวัยทองซึ่งแน่นอนครับว่ามันทำให้หัวใจของทั้งสองนั้นพองโตสุดท้ายแล้วผมเองก็ยังไม่รู้หรอกนะครับว่าทั้งสองคนนี้จะยังไงกันแน่เพื่อนๆอยากให้คู่นี้ลงเอยกันไหมครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ
เป็นแฟนกันเหรอ
ก็ไม่เชิงอะ
ใช่ ฮะ อะไร
ก็
ผมนึกว่า
แค่หยอดเล่น
ทิชาร่าและนาเคียเดิมทีคู่นี้นั้นได้เลิกรากันไปนานแล้วครับด้วยเหตุผลเพราะอุดมการณ์ของทั้งสองคนนั้นไม่ตรงกันนาเคียต้องการที่จะช่วยเหลือคนผิวสีทั่วโลกส่วนทิชาร่าต้องการที่จะปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมที่เป็นมาแต่เมื่อวันเวลานั้นได้ผ่านไปทิชาร่าได้ไปตามหาตัวเธอและรับกลับมาช่วยแก้ปัญหาจนทั้งคู่นั้นฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ด้วยกันกลับมารักกันอีกครั้งด้วยอุดมการณ์ที่ตรงกันได้ในที่สุดเป็นความรักที่ต้องบอกเลยว่าผมเองนั้นไม่เคยเจอมากับตัวเหมือนกันครับใครที่เป็นแบบนี้อยู่ลองเคลียร์ใจในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้ครับ ปีเตอร์ควิลและกาโมล่าปีเตอร์ควิลก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่าได้เชื้อพ่อมาเต็มๆเลยครับเป็นมหาจอมโจรและมหาจอมซ้ำแห่งจักรวาลจนเขาได้มาเจอกับสาวชาวเซนโฮโบรีที่ช่วยกันทำภารกิจนำลูกออฟไปรับเงินรางวัลแน่นอนว่าเธอคนนี้คือกาโมรานั่นเองลูกสาวคนโปรดของมหาไททันอย่างธานอสเป็นหญิงแกร่งที่ดุดันที่สุดในกาแล็กซี่ทีแรกปีเตอร์ควิลก็กะจะฉวยโอกาสเหมือนที่ทำกับสาวอื่นแต่กับลูกของธานอสแล้วมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกครับกว่าทั้งคู่นั้นจะได้รักกันก็ต้องพิสูจน์รักแท้กันพอสมควรถึงขั้นจะแลกชีวิตกันเลยทีเดียวทว่าสุดท้ายกาโมราที่มีปีเตอร์ควิลในสี่ห้องหัวใจก็ได้ตายจากไปครับมีเพียงแค่กาโมราที่ไม่รู้จักว่าบักนี้มันเป็นไผ
นึกว่าเสียเธอไปแล้ว
อย่า มาแตะ
Thor และเจนฟอสเตอร์ คู่นี้นั้นต้องบอกเลยว่าเป็นการพบรักข้ามจักรวาลมารักกัน Thor กับเจนนั้นค่อนข้างที่จะมีปัญหาด้านระยะทางมากๆๆเลยครับ แถมทางฐานะที่อีกฝ่ายเป็นถึงเทพ แล้วอีกฝ่ายเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดา แต่ทว่านั่นก็ไม่ได้มีอะไรต้านทานความรักของระหว่างทั้งคู่ได้ แม้ว่าภายหลัง Thor นั้นจะเริ่มหมกมุ่นกับการตามเรื่องของมณีอินฟินิตี้มากไปหน่อย จนละเลยต่อคนรักและเลิกรากันไปในที่สุด ซึ่งเอาจริงๆ ผมเองก็ยังไม่ชัวร์หรอกนะครับ ว่าเหตุผลที่เลิกกันจริงๆนั้นมันคืออะไรกันแน่ ต้องรอติดตามใน Thor ภาค 4 นี่แหละ เจนฟอสเตอร์จะกลับมา และเราจะได้รู้ถึงเหตุผลที่แท้จริงนั่นเองครับ คลินต์บาตันและรอร่าสำหรับคู่นี้ผมต้องขอมอบคำนี้ให้เลยครับ คู่รักนักสร้างครอบครัว เป็นต้นแบบให้เพื่อนฮีโร่อีกหลายคนอยากทำตาม ไม่ว่าจะเป็นโทนี่และสตีฟโรเจอร์ บาตันและลอร่านั้นแต่งงานกันนานแล้วครับ ปัจจุบันมีลูกด้วยกันถึง 3 คน ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานทำให้บาตันต้องปิดบังเรื่องนี้เอาไว้เสมอมา แต่ลอร่าก็เข้าใจสามีของเธอดี เธอนั้นสนับสนุนสามีของเธอกับหน้าที่การงานเป็นอย่างมากภาคภูมิใจสุดๆด้วย เพื่อนๆคนไหนที่มีคนรักแบบนี้ต้องรักษาเอาไว้ให้ได้เลยนะครับบรูซแบนเนอร์และนาตาชาโรมานอฟคู่นี้ต้องบอกเลยว่าไปรักกันเอาอีท่านั้นตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ที่รู้แน่ๆ ด้วยใจที่สื่อจนถึงภายใน ก็ทำให้นาตาชาโรมานอฟสามารถที่จะทำให้ฮักสงบลงได้ และกลับกลายมาเป็นบรูซแบนเนอร์ แต่ทว่าความรักของทั้งคู่นี้ดันเป็นรักต้องห้ามครับ ที่ทั้งสองนั้นไม่อาจที่จะรักกันได้จริงๆ ด้วยร่างกายของบรูซแบนเนอร์ที่เต็มไปด้วยรังสีแกมมาวันดีคืนดีอาจปลุกความเป็นยักษ์เขียวในตัวคุณขึ้นมา ส่วนนาตาชาครับก็ไม่อาจที่จะมีลูกได้ เพราะกระบวนการการฝึกฝนให้เป็นสุดยอดสายลับที่เธอเข้าร่วมนั้นทำกับเธอเอาไว้หนักมาก เป็นคู่รักแห่งจักรวาลหนัง MCU ที่ขมขื่นที่สุดแล้ว และนาตาชาก็ดันมาตายไปซะด้วย แม้บรูซแบนเนอร์จะเรียกเธอกลับมา แต่ก็ไม่มีสัญญาณตอบรับจากคนรักที่คุณเรียก <sighs> เศร้า
ตอนใส่ถุงมือมีมณีครบ ฉันพยายามคืนชีพเธอกลับมา ฉันคิดถึงเธอ
วานด้า แม็กซิมอฟ และวิชั่นสำหรับคู่นี้ครับ ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนี้น่าจะกลายเป็นคู่รักคู่ร้อนที่สุดไปแล้ว หากใครที่กำลังได้ดูซีรีส์เรื่องวันด้าวิชั่นอยู่ ก็พอที่จะรู้เหตุผลที่ผมว่าไปครับ ความรักของทั้งสองนั้นได้ก่อตัวขึ้น ตั้งแต่วันที่วิชั่นได้เกิดมาในวันแรก แล้วทั้งคู่ก็ได้สานสัมพันธ์รักกันเรื่อยมา ไม่มีอะไรมาขวางกัน แม้จะเป็นหุ่นยนต์กับมนุษย์ ทั้งสองนั้นก็รักกันมาก แต่ทว่าวิชั่นนั้นดันอายุสั้นเกินไป เขาถูกธานอสฆ่าตายในศึกใหญ่ที่ Wakanda ทำให้วานด้านั้นต้องใจสลายและรับไม่ได้เป็นอย่างมากซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่อาจที่จะรู้ได้ครับว่าทั้งสองนั้นจะรักกันดังเดิมได้อีกหรือไม่ สตีฟ โรเจอร์และเพ็กกี้ คาร์เตอร์คู่นี้ครับผมขอยกให้เป็นรักนิรันดร์เลยครับเพราะช่วงแรกที่ทั้งคู่จะลงเอยตกลงเดทกันได้ก็ใช้เวลาปาเข้าไปเกือบจะท้ายเรื่องของกัปตันอเมริกา The First Avenger แล้วจนแล้วจนรอดครับทั้งสองนั้นก็ได้พลาดรักกันสตีฟต้องหลับไหลมาใช้ชีวิตอีก70 ปีข้างหน้าเขาได้เจอกับเพ็กกี้อีกครั้งแต่ทว่าเธอนั้นคงจะเดทไม่ไหวแล้วทำให้สตีฟนั้นคิดเสมอครับว่าถ้าจะมีทางใดที่กลับไปในช่วงเวลานั้นได้เขาก็จะทำมันจนสุดท้ายสตีฟก็ได้กลับไปณช่วงเวลาเดิมได้ในที่สุดและได้ใช้เวลาอยู่กับเพ็กกี้คาร์เตอร์ตลอดมาแม้การเดินทางในช่วง70 ปีในอนาคตของเขาสตีฟโรเจอร์จะเผลอไปมีใจให้กับหลานตัวเองก็ตามก็แหมเห็นริมฝีปากอันเรียวบางขนาดนี้ไม่สวาปามก็กินน้ำมะพร้าวไม่ได้ผลแล้วล่ะครับและคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับผมขอยกให้คู่นี้เลยครับคู่ทุกคู่ยากคู่สร้างคู่สมต้องบอกเลยว่าถ้าจะมีใครทนโทนี่ สตาร์คได้ก็ต้องสีภรรยาสีทนได้เปปเปอร์พอตนี่แหละครับในช่วงแรกนั้นโทนี่เป็นซูเปอร์เพย์บอยเสือผู้หญิงสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับดูท่าแล้วพี่แกน่าจะกินน้ำมะพร้าวแทนน้ำเปล่ากันเลยทีเดียวแต่เมื่อในช่วงชีวิตพลิกผันก็มีเธอคนนี้เพียงคนเดียวเท่านั้นนี่แหละครับที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอมาเริ่มจากการเป็นเลขาส่วนตัวคอยตามเช็ดตามล้างจนขึ้นมาทำหน้าที่แทนโทนี่เป็น CEO ของบริษัทรับภาระอันหนักอึ้งเพื่อให้โทนี่ได้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเคารพการตัดสินใจของกันและกันแม้บางครั้งทั้งคู่นั้นจะทะเลาะกันบ้างแต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยหวั่นไหวและกลับมารักกันได้ทุกครั้งทั้งสองนั้นได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันครับมีลูกสาวหนึ่งคนก่อนที่โทนี่นั้นจะกลายเป็นตำนานฮีโร่ผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 14 คู่รักในจักรวาลหนัง MCU ต้องบอกเลยว่าตอนที่ผมนั่งเขียนอยู่นี้ก็รู้สึกแปลกๆไม่เคยทำแนวความรักสักเท่าไหร่ซึ่งก็ถ้าคิดเห็นกันอย่างไรเพื่อนๆคนไหนมีแฟนหรือคู่รักที่ตรงกับฮีโร่คู่ไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับในวันวาเลนไทน์นี้ผมเองก็อยากจะอวยพรให้กับใครที่กำลังจะสารภาพรักในวันนี้อยู่ขอให้สุขสมหวังด้วยนะครับและด้วยความปรารถนาดีสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคู่รักก็อย่าหักโหมกินน้ำมะพร้าวกันเยอะเกินไปนะครับก่อนจากกันไปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยและหากว่ารักกันมากกว่านั้นก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ